การถ่ายทอดความรู้บางเรื่อง เด็กๆสามารถทำได้อย่างไม่ยากเย็นเลยค่ะ โดยการเข้าร่วมช่วยเหลือในบางขั้นตอน อย่างเช่นการทำกระดิ่งที่บ้านหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา กระดิ่งที่นี่มีชื่อเสียงว่า เป็นกระดิ่งที่มีเสียงไพเราะเป็นอย่างมากค่ะ ชาวบ้านและเด็กๆที่นี่ก็ภาคภูมิใจมากเช่นเดียวกัน ที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจังหวัดนครราชสีมา มีงานนิทรรศการใหญ่เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ เรียกว่างานมหกรรมผักโรงเรียน ทั้งครูและนักเรียนมาร่วมงานกันเยอะแยะค่ะ งานนิทรรศการนี้เป็นกิจกรรมให้โรงเรียนต่างๆ ได้มาพบปะกัน และแสดงผลงานของโรงเรียน โดยเฉพาะจากการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถประกอบอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน ตามสภาพของเวลากำลังและความสามารถค่ะ ในงานนี้จึงมีสินค้าต่างๆ ซึ่งเป็นผลงานของเด็กนักเรียนมาแสดงและจำหน่ายกันอย่างคึกคักน่าภูมิใจ มีทั้งสินค้าทั่วๆไปที่ใช้ในชีวิตประจำวัน และสินค้าแปลกๆน่าสนใจค่ะ เสียงกระดิ่งกังวานไพเราะนี้เป็นกระดิ่งจากบ้านหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้วค่ะ คุณครูบอกว่า เด็กๆก็มีส่วนร่วมในการทำกระดิ่งด้วย
กระดิ่งที่มีเสียงดังดีที่สุดในโลก
หมายถึงว่านอกจากดังแล้วมันเพราะ
ครับเพราะ
เนี่ยพี่นกไปดูนิทรรศการที่โคราชอะค่ะแอล เขาบอกว่าที่หมู่บ้านเนี้ยทำกระดิ่งกันมากน้องแคทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำกันมากเหรอคะ
ค่ะ
ทำกันทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะทำเป็นกลุ่มค่ะ
อ๋อเหรอแล้วหมู่บ้านนี้เขาทำอาชีพอะไรกันอีกล่ะคะ
ทำนาทำไร่
ค้าขายด้วยไหม
ค้าขายด้วยค่ะ
ขายของก็เห็นมีร้านค้า
เด็กๆกลุ่มนี้เป็นลูกหลานคนทำกระดิ่งบ้านหนองบัวน้อย
แล้วอย่างวันนี้เนี่ยอุตส่าห์มาถึงหมู่บ้านแล้วถ้าอยากจะดูการทำกระดิ่งเนี่ย
แคทกับตะวันเดินนำหน้าเลยค่ะ
จะเห็นไหมคะว่าสุ
ตามมาด้วยสดสี แอล และสุพรรณี
บ้านหนึ่ง บ้านไหนดีนะ
บ้านก็สะอาดค่ะ
หมู่บ้านหนองบัวน้อยมีชื่อเสียงเรื่องการทำกระดิ่งโลหะที่เรียกกันว่าทองเสาะ เป็นโลหะผสมระหว่างทองแดง ทองเหลือง ดีบุกและเงิน บางคนก็เรียกว่าทองล่องหิน
ตะวัน
ทองลงหิน
ตะวันตะวันดู
แต่ขั้นตอนการทำนั้นปรากฏว่า
นี่คือกำลังกลึงใช่ไหมพ่อเห็นเด็ก
ส่วนสำคัญก็
ครับกึ่ง
บอก
คือดินและขี้วัวค่ะ
ดินครับ
น้องตะวันอย่าอยู่ใกล้เดี๋ยวมันกระเด็น อยู่ใกล้ๆตรงนี้อย่างนี้นะ ดูสิ เอ๊ะเด็กตัวแค่ไหนที่เริ่มทำได้อย่างพวกนี้
เออพวกนี้ทำได้หลายอย่างครับเด็ก ตัวนิดๆขนาดนี้ก็ทำได้เป็นบางอย่าง
อ๋อแล้วแต่ขั้นตอนง่ายยากนะพ่อเนาะค่ะสู่แล้วเด็กๆช่วยทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยเวลาทำกระดิ่งขั้นตอนต่างๆเนี่ย
ครับ
ขุดดินแล้วก็ตากดิน แล้วก็ตำแล้วก็ร่อนค่ะ
อุ้ยทำหลายอย่างทำอย่างอื่นได้อีกไหม
ได้ค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็ร่อนขี้วัวค่ะ แล้วก็ ติดแบบ
โอ้ติดแบบได้ด้วยทำลายเล็กๆได้ไหม
ได้
ได้แต่อย่างแคทยังทำไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วอย่างตัวเล็กๆทำอะไรได้ล่ะ
เก่ง
ขุดดินได้ไหมเนาะไปหาดินเนาะ
ได้ ขุดดิน
ต้องไปไกลไหมคะเวลาไปหาดิน
ไกล
แถวละแวกนี้ก็มีใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้เดี๋ยวพี่นกก็จะเห็นเด็กๆช่วยทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะ เนาะ ต้องเดินไปอีกไกลไหมคะกว่าจะได้เนี่ยค่ะ
ไกลค่ะ แถวนู่นค่ะ
ชาวบ้านที่นี่มีอาชีพหลักก็คือการทำนา การทอผ้าจักสานและทำกระดิ่งเป็นอาชีพเสริม แต่ก็ทำรายได้ที่ดีทีเดียว ความรู้เรื่องการทำกระดิ่งเป็นมรดกตกทอดของคนรุ่นเก่าๆ มาสู่คนยุคปัจจุบัน
อ๋อตรงนี้ไหนลองขุดสิคะเวลาเลือกเราเลือกดินตรงไหนบ้าง เวลาขุดนี่ก็ต้องเลือกดินไหมคะว่าเป็นดินแบบไหน
ต้องเลือกค่ะ
เลือกยังไงอะคะ
เลือกดินที่ดีค่ะ
เลือกดินที่
และอย่างดินจอมปลวกตัวนี้มันต่างจากดินแถวแถวอื่นยังไงบ้างล่ะคะสุ
เพราะที่นี่มันดีกว่าทุกที่อื่นค่ะ
มันต่างกันยังไงล่ะเนื้อดินน่ะ
มันละเอียดกว่ากันค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ดินจอมปลวกถือเป็นดินที่เหมาะสำหรับการทำหุ่นกระดิ่งที่สุดค่ะ พอได้ดินก็เอามาตาก ส่วนผสมสำคัญในการทำหุ่นกระดิ่งนั้นก็คือขี้วัวค่ะ สุพรรณีกับสดศรีและตะวันบอกว่าเอาขี้วัวใต้ถุนบ้าน
แล้วคอกวัวนี่คอกวัวของใครล่ะคะสุ
ของพ่อ ของพ่อของพ่อใหญ่อาจค่ะ
อ๋อ อุ้ยท่าทางบัวจะเยอะเนาะตรงนี้เปียกเอาตรงไหนดีคะ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนตะวันตรงไหนดีตะวันดูสิ มันแห้งดีเหรอคะตรงนี้
ค่ะ
สดสีเราเอาขี้วัวไปทำอะไรอะคะ คะ
เอาไปผสมกับดินค่ะ ถ้าร่อนเสร็จแล้วค่ะ
เอาไปผสมแล้วทำยังไงอะคะเอาไปทำอะไรคะ
ทำรุ่นค่ะ
หืม
ทำ หุ่นกระดิ่งที่จะเอาไปกลึงค่ะ
อ๋อ หมายถึงตอนช่วงขั้นตอนแรกๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอะสุขี้วัวพวกนี้เนี่ยเอาไปผสมกับดินทำแล้วมันจะทำให้ดียังไงอะคะ
ถ้าไม่ดีเพราะว่ามันจะถ้าไม่เอาขี้วัวผสมมันก็จะแข็งถ้าเอาผสมแล้วมันก็จะทำให้อ่อนลงค่ะ เวลาที่จะเอาไป ทำเสียงพวกนี้ก็มันก็อ่อนขึ้นค่ะ
แล้วมันจะง่ายตอนช่วงที่แกะอะไรออกมาอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แคทกับแอล กำลังตำดินอยู่ค่ะ
เป็นไงแคท แอล
บอกว่าดินเหนียวจอมปลวกที่ไปเอามานั้น
อ๋อนี่ดินที่เราไปเอามาเมื่อเช้าเหรอคะ
ถ้าตากให้แห้งสนิท
ค่ะ
มันแห้งเร็วดีเหมือนกันเนาะ
ก็ตำได้เป็นผงง่ายมาก
ค่ะ
พอตำต้องให้มันละเอียดแค่ไหนล่ะคะแคท
ให้ละเอียดค่ะ
ละเอียดขนาดไหนล่ะป่นเป็นผงเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วพอตำเสร็จแล้วต้องไปทำยังไงต่อล่ะคะ
ก็เอามาร่อนแล้วก็เอาไปใส่กับ เอาไปปนกับขี้วัวค่ะ
อ๋ออ๋อขี้วัวที่เมื่อกี้พวกพี่ๆคนอื่นเขาไปเอาเหรอคะ
ค่ะ
ได้หรือยังแอล ไหวไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วนะอ่ะเทเลยดีกว่าถ้างั้น ยังดีนะครกมันไม่ค่อยจะหนักมันเป็นครกไม้นี่คะใช่ไหม พอยังคะ
พี่นกกลั้น
พอตำเสร็จแล้วก็ร่อนดินด้วยตะข่ายพลาสติกแบบเดียวกับตอนร่อนขี้วัวนั่นล่ะค่ะ
ร่อนเลยหรือมา นี่ อ๋อ แกว่งไปแกว่งมาโอเค
หลังจากนี้ก็จะผสมกับน้ำเพื่อใช้ปั้นหุ่นกระดิ่งต่อไป นี่คือลุงสะอาดเหินจันทึกค่ะ
มันแบบว่าดินมันหลายปวกครับ
เป็นคุณลุงของเด็กๆ
เลยมา เอามาผสมกันแล้วมันก็หลายสีหน่อยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าดินมันน้อยกว่า
ดินมันน้อยกว่าก็ต้องเพิ่มขี้วัวเยอะ
ต้องทำ
เพิ่มขี้วัวอีกครับ
เพิ่มขี้วัวเพิ่มดินให้สัดส่วนมาเหมาะกัน
ครับให้มันเหมาะกัน
ถ้าดินน้อยเกินไปเป็นไงคะพ่อ
ถ้าดินน้อยเกินไปนี่มันแบบว่ามันไม่เหนียวครับปั้นยาก
ค่ะ แล้วก็เริ่มเติมน้ำ
ครับ
การผสมดินเพื่อปั้นหุ่นกระดิ่งนั้น
อัตราส่วนแน่นอนไหมคะพ่อหรือว่าทำไปเรื่อยๆ
ไม่แน่นอนครับแบบว่า
ใช้ดินกับขี้วัวในอัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ
ข้าวแต่ว่า มันพอเหนียวเราก็เอา
คลุกเคล้าดิน แล้วเติมน้ำไปทีละนิดให้เข้ากันดี
อาศัยประสบการณ์
ครับ
คลุกนวดไปเรื่อยๆ
หยอดลงใส่ดินเลย
ลุงสะอาดมีประสบการณ์มากค่ะ
ได้หรือยังคะลูกดูสิ
จับดูก็ทราบว่า
ได้ยัง
ต้องเติมน้ำอีกนิดหน่อยถึงจะพอดี
ลูกตะวัน ดูซิในกระมังได้หรือยัง
การปั้นหุ่นกระดิ่งนั้นเด็กๆก็ปั้นได้ค่ะ
ไม่พอที่
รู้สึกจะชอบกันมากซะด้วย
ลงแบบ
น้ำมือนี่มันไม่ติดดินค่ะ มันไม่ติดดินแล้วก็ทำง่าย
อุ้ยเหมือนไอติมเลย
กระดิ่งบ้านหนองบัวน้อยมีหลายขนาดค่ะตั้งแต่ขนาดเท่ากำมือเด็กเล็กๆไปจนถึงขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้
เนาะใช่ไหมเหมือนไอติมแท่งอ่ะหนูเคยกินป่ะที่มันเป็นแท่งๆยาวๆจะลองทำดูก่อน
แล้วแต่คนจะสั่งทำพอเอาดินใส่พิมพ์แล้วก็กดออกมา ใช้อุ้งมือกลึงให้กลมมนก็กลายเป็นหุ่นกระดิ่งอย่างนี้ ตากเอาไว้กลางแดดจัดๆ 2-3 วันก็แห้งค่ะ
เราปั้นของเราบ้างดีกว่าหนังสือ
ชวนมาเล่น เป็น นางฟ้า เสกคาถา ช่วยแม่ทำเสกดินให้เป็นกระดิ่งน้อย รอคอยจะส่งเสียงดัง เสกลมช่วยพัดผ่านมาฟัง ดิงดิงดิง ดังดิงดิงดิง สองมือจงช่วยกันขันแข็ง จะมีแรงเสกได้ เสกบ้านเรางดงามดังใจ เสกโลกให้มีเสียงดนตรี เสกดินให้เป็นกระดิ่งสวย ลมช่วยให้มีเสียงดัง เสกคนช่วยซื้อกลับไปฟัง ดิงดิงดิง ดังดิงดิงดิง สองมือจงช่วยกันขันแข็ง จะมีแรงเสกได้ เสกบ้านเรางดงามดังใจ เสกโลกให้มีเสียงดนตรี ดิงดิงดิง ดังดิงดิงดิง ชวนมาเล่นเป็นนางฟ้า คาถาเสกได้ตามใจ เสกเด็กๆยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนดัง เหมือนดัง
ลูกเลย นั่นไม่เท่ากัน
หุ่นกระดิ่งจากดินผสมขี้วัวนี้เป็นผลงานที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติมาทำให้เกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ หลังจากนั้นก็ใช้ขี้ผึ้งหุ้มและทองเสาะหลอมให้เป็นกระดิ่ง เดี๋ยวเด็กๆจะทำให้ดูค่ะ
อ๋อพ่อเวลาพอกลึงจนเป็นรูปร่างที่เราต้องการแล้วก็เอาน้ำ
หุ่นดินที่ปั้นไว้ในตอนแรก
ลูบทำไมล่ะ
พอแข็งดีแล้วก็เอามากลึงอีกครั้งให้ได้รูปร่างและขนาดตามมาตรฐาน ลุงสะอาดเป็นคนกลึง สดศรีเป็นผู้ช่วย ช่วยดึงเชือกค่ะ การดึงเชือกแบบที่สดศรีทำไม่ง่ายนะคะ ต้องให้ได้จังหวะและดึงให้สม่ำเสมอด้วย
ถ้าเกิดสมมุติว่ากระดิ่งมันเบี้ยวหรือว่ามันไม่กลมไม่ได้สัดส่วนเนี่ยมันจะเป็นผลยังไงล่ะคะ
เสียงมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ทางนู้นล่ะเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะสุ
ลนเทียนค่ะ
อ๋ออันนี้หรือเปล่าที่เดี๋ยวจะพันคอตามลายนั่นน่ะ
ค่ะ
เหรอไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าแม่ๆเขาทำอะไรกัน
ลนแผ่นขี้ผึ้งด้วยไฟอ่อนๆค่ะ งานนี้เด็กๆก็ช่วยทำได้
อย่างคืออย่างไกลนั่นล่ะ
แคท แอล และตะวันเป็นลูกมือ ช่วยลนขี้ผึ้งเอาไว้โอบรอบหุ่นดิน
อย่างลนเทียนให้อ่อนเนี่ยหนูก็พอจะรู้ว่ามันจะได้เป็นไปตามรูปร่างนะแม่เนาะแต่ไอเนี่ยทำไมเราต้องลนอีกล่ะคะ
ลนเพราะว่าให้มันแห้งค่ะถ้าไม่แห้งแล้วเทียนจะไม่ติด ถ้าเวลารัดคออย่างนี้ก็มันจะไปติดที่คอมันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วลิ้นมันก็จะไม่ค่อยดีค่ะ
ค่ะแค่น้องทาปูนไปทำไมล่ะคะ
ทาให้มันสีแดงค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ติดเพราะว่าให้มันเห็นค่ะถ้าไม่ติดปูนถ้ากลึงไปก็จะไม่รู้ว่ามันหนาบางขนาดไหนค่ะ
อ๋อคือนี่แม่ให้ขนาดไว้ว่าเทียนจะต้องแบบรอบ
ให้ขนาดไว้ค่ะ ค่ะเทียนห่อหุ้มแล้วเวลากลึงเทียน ก็จะเห็นปูนแดงๆก็พอเลย
อ๋อค่ะเป็นมาตรฐานไว้ว่างั้นเถอะค่ะ
ค่ะค่ะ เอาห่อเลยค่ะ
การเอาขี้ผึ้งโอบรอบหุ่นนี้จะต้องให้เรียบสม่ำเสมอกันแล้วก็รอให้ขี้ผึ้งแข็งตัว พ่อสะอาดเหินจันทึก เอาหุ่นขี้ผึ้งรูปกระดิ่งมากลึงอีกครั้งให้กลมกลึงได้สัดส่วน จากนั้นก็ถึงขั้นตอนการทำลวดลายค่ะ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆ คือปลายแท่งปากกา กดลงบนขี้ผึ้ง ทำให้เกิดเป็นรูปกลมๆและลายเส้นขีดไปรอบกระดิ่ง กระดิ่งลวดลายอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ค่ะไม่ว่าจะไปแขวนที่ไหนคนที่รู้จักกระดิ่งก็จะทราบว่าเป็นกระดิ่งจากบ้านหนองบัวน้อยแห่งนี้ พอทำลวดลายและติดหูกระดิ่งเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดินจอมปลวกผสมขี้วัวสูตรเดิมพอกไปให้รอบหุ่นขี้ผึ้ง ต้องทำละเอียดหน่อยนะคะ เวลาหล่อทองลวดลายที่ทำไว้จะได้ปรากฏออกมาสวยงามชัดเจน พอเอาดินผสมขี้วัวโอบปิดหุ่นขี้ผึ้งก็เอาดินหยาบคือดินเหนียวผสมแกลบปั้นหุ้มอีกชั้นหนึ่ง เอาถ้วยใส่โลหะผสมประกบไว้กับหุ่นกระดิ่ง มีรูเล็กๆเปิดเอาไว้ เมื่อโลหะเหล่านี้ถูกเผาจนหลอมละลาย มันก็จะเข้าไปอยู่แทนที่หุ่นขี้ผึ้งซึ่งจะหลอมเหลวพร้อมๆกับการหลอมทองค่ะ ทองเสาะหรือโลหะที่ใช้หล่อเป็นกระดิ่ง มีส่วนผสมของทองแดงทองเหลืองดีบุกและเงิน ส่วนมากชาวบ้านจะซื้อมาในรูปของของใช้แล้วอย่างเช่นขันลงหินพานลงหินเศษที่แตกแล้วและนำมาหลอมใหม่ค่ะ การหลอมโลหะหล่อกระดิ่งใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงค่ะขั้นตอนนี้ยากผู้ใหญ่เป็นคนทำ ตอนนี้พ่อเขากำลังต้มทองอยู่ทำไมเด็กๆถึงไม่ไปช่วยล่ะคะตอนต้มทองนะคะสุ
เพราะเขาไม่ให้ผู้หญิงไปทำค่ะ
อ้าวจริงเหรอคะแค่
จริงค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่ให้ผู้หญิงทำล่ะคะ
เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงเข้าไปกระดิ่งจะเสียค่ะ
โอ้ก็เลยห้ามเข้า ขั้นตอนที่สุชอบมากที่สุดเวลาช่วยพ่อแม่ทำกระดิ่งเนี่ยคือขั้นตอนไหนอะคะ
ปั้นหุ่นกระดิ่งค่ะ
ตอนนั้นมันสนุกยังไงล่ะคะ
เพราะว่าได้นั่งเล่นดินไปด้วยค่ะ
อ๋อหมายถึงตอนไหนถ้าเราเบื่อแล้วก็ทำอย่างอื่น
ค่ะ
เอาดินปั้นเล่นอย่างอื่นได้ด้วย
ค่ะ
แล้วขั้นตอนที่ยากที่สุดล่ะคะ
โอบหยาบค่ะ
อ๋อเหมือนกันอีกมันเป็นปัญหายังไงล่ะไอโอบหยาบแล้วมีปัญหายังไง
เพราะว่า มันเหนียวติดมือค่ะ
ปกติสดศรีต้องไปช่วยพ่อแม่ทำตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มเลยคือไปเอาขี้วัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
การไปเอาขี้วัวนี่ลำบากไหมหรือหนูรู้สึกรังเกียจไหมต้องไปหยิบขี้วัวหยิบอะไรเงี้ย
ไม่รังเกียจค่ะ
เผาจนหุ่นร้อนจัดกลายเป็นสีแดง ก็คีบออกมา พลิกให้โลหะที่หลอมเหลวไหลลงแทนที่ช่องว่าง ซึ่งขี้ผึ้งได้ไหลออกหมดแล้ว
เสกคาถา ช่วยแม่ทำ
แล้วก็ทุบออกเนาะ
วางทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อหุ่นและโลหะข้างในเริ่มเย็นตัวลงเรื่อยๆ
ลายก็ปรากฏออกมา
ก็สามารถทุบดินเอากระดิ่งออกมาจากเบ้าหล่อค่ะ
และไอ้ที่ไว้ทองอันเก่านี่เขายังเก็บไว้ใช้อีกไหมคะ
เก็บไว้ค่ะ
แคทเวลาเริ่มต้นเคาะพวกนี้เริ่มเคาะตรงไหนก่อนคะ
ตรงคอค่ะ
อ๋อที่ข้อตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อจากนี้ล่ะคะ
ก็
เอาส่วนไหนออกก่อน
เอาส่วน ที่
ส่วนไหนคะ
เอาส่วนทองออกก่อนค่ะ
อ๋อส่วนที่เคยใส่ทองใช่ไหม
ค่ะ
ขั้นตอนนี้น้องแคททำได้ไหมคะที่ทุบๆเนี่ยค่ะ
ไม่ค่ะ
อ้าวทำไมล่ะคะ
กลัวถือกระดิ่งค่ะ
อ๋อมันจะเป็นยังไง
มันจะเสียงจะหายค่ะ
อ๋อถ้าเกิดทุบไม่ดีเสียงก็จะไม่ดีด้วย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
กระดิ่งบ้านหนองบัวน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา มีกังวานเสียงเพราะมากค่ะ มักนำไปแขวนตามโบสถ์หรือหลังคาบ้าน พอลมพัดก็เกิดทั้งความงามและความไพเราะ ในความงดงามที่เกิดขึ้นนี้ แฝงไว้ด้วยการมีส่วนร่วมของเด็กๆ และการถ่ายทอดความรู้ในการใช้วัสดุจากธรรมชาติ และความสามารถจากคนรุ่นหนึ่ง สู่คนอีกรุ่นหนึ่งค่ะ